ป้อนป้อน
แม่นะแม่ แทนที่จะทิ้งมรดกเอาไว้ให้ กลับมาทิ้งอีบ้านี้ไว้ให้
ป้อนป้อนมามามาป้อนป้อนป้อน
ไม่กิน ไม่กินออกไปอีบ้า
เอาเงินกูคืนมา
ฉันยังไม่มีหรอกจ้าแล้วอีกอย่างอ่ะฉันต้องดูแลพี่สาวที่ปัญญาอ่อนแบบนี้ดูสิ ฉันหาเงินไม่ทันหรอกพี่
เดี๋ยวพาไป บินกันไปนู่นเลย ถึงสวรรค์เลยนะพรวดเดียวถึงสวรรค์เลยไป
แค่นี้ก็ปลดหนี้ไปได้นิดนึงแล้ว ช่วยๆกันหน่อยนะพี่ นี่ไง จ่ายเงินมาแล้วจะทำอะไรอ่ะก็ทำได้หมดแหละ
แต่นี่มันพี่สาวปลีไม่ใช่เหรอจ๊ะ แถมสติไม่ดีด้วยอ่ะ
ฮัลโหล อีโบไหลว่า จะชวนไปงานวัดเหรอ โถ มึงไม่รู้หรือไงว่ากูต้องดูแลพี่อะ เออกูก็อยากไปแต่กูก็ต้องดูแลมันไง เอ้า ก็เดี๋ยวมันวิ่งเล่นหายไปกูก็อดได้เงินคนพิการจากมันพอดีสิ เออ มึงไปก่อนเลย เออ เบื่อจริงเลย ต้องมานั่งดูแลคนไม่ปกติ ชีวิตก็ลำบากพออยู่แล้ว ยังต้องมามีพี่ปัญญาอ่อนอีกอะ เอากินซะ
ปี
กินเข้าไป
ป้อน ป้อนป้อนหน่อยปีป้อน
ป้อนอะไรล่ะกินเองสิ
ป้อนปี
ไม่ป้อน
ป้อน ป้อนปีป้อนป้อน
อยากให้ป้อนใช่ไหม ได้
ป้อนนี่ปีป้อนป้อน
ป้อน ป้อนป้อน
ปีป้อน
ปีป้อน เดี๋ยวปีจะป้อนอาบนะ
ป้อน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 
กินเข้าไป กินเข้าไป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 กินกินกิน อยากให้ป้อนใช่ไหม
อร่อย ป้อนป้อน ป้อน ป้อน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 ปีป้อนปีป้อนปี
ไม่กิน
ป้อนป้อน
แม่นะแม่ แทนที่จะทิ้งมรดกเอาไว้ให้ กลับมาทิ้งอีบ้านี้ไว้ให้
ป้อนป้อนป้อน
ไม่กินไว้
ป้อน
ไม่กิน
ป้อนป้อนมามามาป้อนป้อนป้อน
ไม่กิน ไม่กินออกไปอีบ้า
สวัสดีจ้ะน้องปลีมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้จ๊ะ ให้พี่เย นั่งด้วยคนได้ไหม
อะไรกว่าเนี่ย ไปไกลๆเลยไป
โถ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  ทำไมใจร้ายกับพี่เยแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ถามจริงๆนะ มาทุกครั้งอะก็โดนด่าตลอดไม่เข็ดหรือไง
ไม่เข็ดหรอกจ้าเพราะพี่เยอึด ว่าแต่น้องปลีอ่ะมานั่งเซ็งอะไรตรงนี้อยู่คนเดียวอ่ะ ให้พี่เยช่วยไหม
ช่วยเหรอ งั้นฉันขอเงินสัก60,000สิ
โห เงินตั้งเยอะแยะขนาดนั้นน่ะพี่ไม่มีหรอก แต่ถ้าเป็นร่างกายอ่ะพี่เยให้ได้ทุกส่วนเลยนะจ๊ะ
ฉันอยากได้เงินไม่ได้อยากได้ร่างกายหยีๆของแก
โอ้ย ร่างกายพี่เนี่ยเขาเรียกว่าหนุบหนับ นุ่มนิ่มไหม เอ๊ะ เงินตั้งเยอะขนาดนั้นน่ะ น้องปลีจะเอาไปทำอะไรเหรอจ๊ะ
ฉันก็เอามาใช้อะสิแล้วก็ต้องเอามาใช้หนี้ด้วยเนี่ย กู้เขามาจนเป็นหนี้รอบตัวไปหมดแล้วเนี่ย
อืม พี่เยก็อยากช่วยนะแต่ตอนนี้คิดไม่ออกอ่ะ
เสียเวลาจริงเลย นึกว่าจะช่วยได้
อืม
กระจอกเอ้ย
โอ้โห รุนแรง โอ้โหหยาบคายกว่าโอ้ น้องปลีนะน้องปลี อย่าให้พลาดมันนะเว้ย พี่เยคนนี้จะตัดให้ตุยเย่เลย <laughs>
อย่าเล่น นั่งดีๆสิ เปิดทำไมล่ะ
เฮ้ย เงินที่กู้กูไปอ่ะอยู่ไหน
พี่พวดนี่พี่พวดพลาดเข้ามาได้ไงเนี่ย
กูเข้าบ้านลูกหนี้กูได้ทุกคน เอาเงินกูคืนมา
ฉันยังไม่มีหรอกจ้าแล้วอีกอย่างอ่ะฉันต้องดูแลพี่สาวที่ปัญญาอ่อนแบบนี้ดูสิ ฉันหาเงินไม่ทันหรอกพี่
มึงเอาเงินไปเข้าบ่อนแล้วมึงเอาพี่สาวมึงมาอ้าง มึงคิดว่ากูโง่เหรอไอ้ปรี
จะคุย
เฮ้ยอย่า
ถ้าคุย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 
เฮ้ยเงียบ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  เงียบ
เฮ้ย
พอเราจะ
พี่สาวมึงหน้าตาดีนี่หว่า แถมปัญญาอ่อนด้วย นี่ถ้าเอาไปขายเป็นสาว sideline เนี่ย มันคงอินดี้ดีว่ะ ลูกค้าน่าจะชอบนะ เฮ้ยน่าสนใจเว้ย
พี่จ๋า คือวันเนี้ยฉันยังไม่มีเลยอะจ๋าเงินอะ ไว้คราวหน้านะพี่นะ เดี๋ยวฉันจะหามาให้แน่นอนพี่
มึงไม่มีเหรอ ได้ ถ้าคราวหน้ามึงไม่มีให้กูนะ มึงจะโดนทั้งพี่ทั้งน้อง จำไว้อีปรี
จำไก่
โอ้ย
จำไก่ ไก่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 ไม่จักไก่
เงียบ อย่าพูดดัง
ไก่ไว้เป็นไก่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 
โอ๊ย
ไก่ไก่เป็นไก่
อย่ามายุ่งกับกูไปไกลๆตีเลยไป
ไก่ไก่ไก่เป็น
ทำผมดีๆทำผมดีๆ
ดีดี
ยุ่งหมดแล้วเนี่ย
แล้วพี่ทำให้
เฮ้ย มาตามนัดแล้ว ว่าไง จัดได้เลยไหม
แป๊บหนึ่งนะพี่ นี่ พี่อับ เดี๋ยวมีคนเขามาเล่นด้วยอ่ะ เล่นกับเขาหน่อยนะ
ไม่เอาไม่เล่นกลัวไม่เล่นจะเล่นกับพี่
เออเล่นกับเขาก่อนแล้วค่อยเล่นกับปี นะนะนะ เดี๋ยวเล่นกับเขาแล้วค่อยเล่นกับปี
เฮ้ย เสียเวลาว่ะมานี่
มา เอาจะบินปีจะบิน
อยากบินใช่ไหม ได้ เดี๋ยวพาไป บินกันไปนู่นเลย ถึงสวรรค์เลยนะพรวดเดียวถึงสวรรค์เลยไป ไปเล่นแป๊บเดียวไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
บิน ไป บินบินบินเหรอ
ไป
แค่นี้ก็ปลดหนี้ไปได้นิดนึงแล้ว ช่วยๆกันหน่อยนะพี่ มาได้เลยจ้ะพี่ ฉันมีของดี รับรองว่าพวกพี่อ่ะชอบแน่ แต่ว่า ต้องโอนเงินมาก่อนนะพี่ แล้วพวกพี่อ่ะก็แวะมาได้เลย โอเคจ้ะ แค่นี้นะ เงินเข้าแล้ว ได้เงินง่ายจริงๆเลย รู้แบบนี้นะ ทำนานแหละ
ปี ปี เจ็บ เจ็บ
นี่พี่ เดี๋ยวรับแขก เดี๋ยวเล่นกับคนอื่นอีกสัก 4-5 คนนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะเล่นด้วย
เล่นกับปี เล่นกับปี ปี บินเล่นกับปี
พี่เยคนเดิมมาแล้วจ้า
มาอีกแล้ว เบื่อว่ะ
โอ้โห รีบเบื่อไปไหนอ่ะวันนี้พี่เยพกเงินมาด้วยนะจ๊ะ
คนอย่างแกมีเงินด้วยเหรอ
อ๋อ มีสิจ๊ะ เพราะว่าพี่เยเนี่ยถูกหวยก็เลยมีเงินติดกระเป๋าน่ะ <laughs>
วันนี้เพิ่มยอดคนใช้บริการอีกสักคนดีกว่า เงินจะได้เพิ่มด้วย ไอ้เยนี่ละกัน นี่ ถ้าฉันบอกว่าฉันมีอะไรดีๆอ่ะแกจะสนใจไหม
มีอะไรดีๆมีอะไรจ๊ะพี่เยสนใจ
มานี่ ฉันจะบอกให้ นี่ไง จ่ายเงินมาแล้วจะทำอะไรอ่ะก็ทำได้หมดแหละ
แต่นี่มันพี่สาวปลีไม่ใช่เหรอจ๊ะ แถมสติไม่ดีด้วยอ่ะ เออ คืออย่างนี้ ตอนนี้พี่เยยังไม่พร้อมมาจ้ะงั้นพี่เยขอตอนเย็นแล้วก็เดี๋ยวโทรหาปลีได้ไหมจ๊ะ
โอ๊ย ลีลาจริงเลย อ่ะก็ได้เดี๋ยวฉันรอ แต่ว่าเย็นนี้อ่ะไม่ใช่ราคานี้นะ เอาเงินมาเยอะๆด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ เยไปก่อนนะ
ไอเยมันจะนัดมาทำไมวะเนี่ย ลีลาจริงเลย ถ้าไม่เห็นว่ามันมีเงินนะ
พี่เยมาแล้วจ้า
กว่าจะมาได้ แล้วนัดออกมาทำไมเนี่ย
คือ พี่เย อยากจะแนะนำบางคน ให้ปลีรู้จักนะจ๊ะ
ใครวะอย่าบอกนะ ว่า แกจะหาคนมาใช้บริการพี่สาวฉันเพิ่มอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว พี่เรียกมาเลยแล้วกันนะ เชิญเลยครับพี่ๆตำรวจนอกเครื่องแบบ
ตำรวจนอกเครื่องแบบ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
จับมันไปเลยครับนางเนี่ยมันเลวมันเอาพี่สาวที่สติไม่ดีมาขายบริการครับคุณตำรวจ
อะไรเนี่ยไอ้เยกแกมันชั่วแกมันเลวแกหลอกฉันมาได้ยังไงเนี่ยไอ้นรก ไอ้ชั่ว
ถึงฉันมันชั่วนะเว้ยแต่ฉันก็แยกแยะออกแกเนี่ยมันเลวสุดขั้วนรกสั่งมาเกิดโหอีชั่วแกคิดได้ยังไงเอาพี่สาวที่สติไม่ดีมาขายบริการน่ะเลวเลวเลวไม่มีที่ดี เฮ้ยจับมันไปเลยครับจับมันเลยพี่ตำรวจเอามันไปคุยในคุกยาวๆเลยครับเลวโอ้โห คิดมาได้ยังไงนรกส่งมาเกิด
ปี ไม่อยู่ เล่นกับปี ปี เล่นไก่กับปี ไม่เอา กลัว เจ็บเจ็บ ปี
พี่เยคนนี้ จะตัดให้ตุยเอ้ย <laughs> พี่เยคนนี้จะจัดให้ตุยเย่เลย <laughs> เดินดุกดิกดุกดิกดุกดิกมึง
อีกไหมอีกไหมอีกไหม
เฮ้ย
ปีชอบกินไก่ปีชอบกินไก่
ชอบกินไก่ปีอ่ะ
ทำไมเป็นกูชอบกิน
เอาหูมานี่ อย่านัดหมอมีแกปีไก่ อย่านัดหมอมีแกปี
ก็เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยวไปก็ได้คุณเสียงมันก็ยานัดหมอมีอยู่ในนี้เดี๋ยว
ก็เข้าเลย
แจ้งข้อหามาเดี๋ยวนี้แกแจ้งข้อหามาจากสอนอไหนสอนอไหนสอนอ
โดนเป็นเมียจิงโจ้เลย มึงอย่าให้แจ้ง
ข้อหาอีก โอ้ย
พยายามจะส่งบทให้พูด ไม่มีใครพูด